สวัสดีครับ มาพบกับช่องบ่าวสตึกเหมือนเดิมนะครับ ช่องบ่าวสตึกเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้พามาเอาถ่านครับผม วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรถเกี่ยวให้ดูครับเลยพามาเอาถ่าน
โอ้ย
เออ เดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นคนเอาถ่านนะต้องมาเอาต้องถ่ายให้ดูครับ
นะ
นี่ครับถ่านเรามาเอาก้อนใหญ่ๆ
อย่างคนเขาอยู่ทางผี
นี่ครับใครว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่านนี่ครับอันนี้ครับผมเป็นคนเอาถ่านนะครับเนี่ย
สถานตรงนี้ไก่
อ๋อ บอกว่าผมเป็นคนไม่เอาถ่าน อยู่ที่นี่เขาจะทำไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวผมถ่ายมุมใกล้ๆให้ดู นี่ครับเขาจะทำเป็น นี่ครับ เป็นคอกไว้เลยเป็นเหมือนเล้าแบบเล้าถ่านไปเลยครับพูดง่ายๆเหมือนเล้าถ่านเลยครับนี่ จะมีหลังคานี่ครับ หน้าแล้งเขา หน้าแล้งคนบ้านนอกเขาก็จะเผาถ่านนะครับหน้าแล้ง เพราะเพราะว่าทำไมถึงเผาถ่าน เพราะหน้าฝนมา ไม้ฟืนที่ทำไว้มันจะเปียกมันจะ นี่ไม่ได้มาก่อไฟไม่ได้ก่อไฟยากยากติด เขาก็เลยจะเผาถ่านเพื่อใช้ในหน้าฝน นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับตั้งแต่ ปู่พบรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นเหลนรุ่นรุ่นปู่รุ่นทวดเรา มานะครับผม ก็เลยต้องเผาถ่านไว้ เพื่อจะใช้หน้าฝนครับก็เหมือน พูดง่ายเปรียบเสมือนหนูครับเหมือนหนูเหมือน มดอย่างเงี้ยมันพอฝนจะมาก็จะเก็บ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  เก็บผลผลิตเก็บอาหารไว้ครับก็เหมือนคนเหมือนกันครับก็อย่างนี้ครับ พอหน้าปลาเขาก็จะหาปลานะครับหาปลาเก็บไว้กินหน้าแล้งเพราะหน้าแล้งปลาหายาก ก็เหมือนเหมือนกันครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องบ่าวสตึกนะครับผม
นี่แม่ของไผ่
สวัสดีครับ